สวัสดีครับทุกทุกคนวันนี้ ทาง ช่องของเราจะ มาสอน เสียบยอดมะกรูดนะครับ เสียบยอดมะกรูด อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือหนึ่ง เทปพันกิ่งนะครับ มีดคัตเตอร์ครับคัตเตอร์ที่คมๆหน่อยนะครับ แล้วทางนี้ก็จะเป็นถุงอบนะครับถุงไว้อบ แล้วก็ มีตอส้มโอนะครับ ตอส้มโอพร้อมเมล็ดนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ยอดมะกรูดนะครับซึ่งเราก็ได้ตัดมาจากต้นแล้วนะครับ นี่ครับตัดมาประมาณนี้ครับ ความยาวก็เอาพอดีพอดีนะครับประมาณสองคืบกว่านะครับ ถ้ายาวมากก็คือ ถุงอบเราจะ ไม่อบ ไม่ไม่ได้นะครับมันจะยาวเกิน นะครับในเมื่อเรามีอุปกรณ์ครบหมดแล้วครับ ขั้นตอนแรกครับ ตัดตอส้มโอก่อนนะครับ ครับตัดแล้วก็ ผ่าตรงกลางนะครับอันนี้เราเสียบแบบริมนะครับ นี่ครับผ่าเรียบร้อย ผ่าเสร็จแล้วก็จะ เหลากิ่งมะกรูดนะครับอันนี้ เถาวัลย์พันมานิดนึงนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะ เหลากิ่งมะกรูดให้เป็นริมนะครับ นี่ครับเป็นริมประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ริมแล้ว เราก็ทำการต่อเลยนะครับ ทำง่ายๆครับ ถ้าใครมีเวลาว่างหรือว่าใครเป็น มีร้านต้นไม้อยากจะทำมะกรูดเสียบยอดไว้ขายเองนะครับ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ นะครับ ใช้เทปพันกิ่งพันแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ นำไป ใส่ถุงอบ ไว้สักประมาณเดือนกว่าๆนะครับ แล้วค่อยเปิดออกมาสเปรย์น้ำก็ เราก็ได้ต้นมะกรูด แล้วนะครับ นี่ครับ อีกต้นทำให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้ ตอส้มโอเราตัดก่อนเนาะ ตัดแล้วก็ผ่าตรงกลาง แล้วก็ เหลายอดมะกรูดนะครับอันนี้เถาวัลย์พันมา ครับ ทำ ง่ายๆนะครับ ขอแค่เราขยันก็ทำได้แล้วครับ ไม่มีอะไรยากครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเอาไปอบใส่ถุงอบไว้สักประมาณ หนึ่งเดือนกับประมาณสิบวันนะครับน่าจะพอดี ครับวันนี้ก็มีสาระดีๆ แนวทางการ หางานทำหรือว่าสร้าง งานให้กับตัวเองครับทำง่ายๆครับเสียบยอดมะกรูดครับสวัสดีครับ อืม